เออ ยังเดี๋ยวโอนอยู่
สวัสดีครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดแชร์นะครับกิจกรรม มินิบอสบอยพระไหว้พระ บนต้นหดขากองแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดฉากยังครับ ยังบ่ทันได้เบิ่งครับ สวัสดีแม่บุญล้อมครับ สวัสดีแฟนเพจหมอลำใจเกินร้อยครับ วันนี้บอลนนท์พามาเบิ่งวันนี้บอสบอยมามา สามสิงหานะอ่ายี่สิบสามนะครับ ในส่วนของ อี พี ที่เจ็ด สำหรับศิลปินรับเชิญหรือไผสิไปสิมาก็เพจติดตามทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ วันที่ ยี่สิบสองงานครบรอบ งานสถาปนาจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็จะไปไลฟ์สดให้ชมนะครับสำหรับงานกีฬานะครับ วันนั้นเบิงแผนของ คิวไลฟ์สดก่อนนะ สวัสดีแม่สาครครับ แม่บุญเติมครับ แม่นัทรดา แม่สุพรบุญปัดอุดรธานีน้ำเด้อสวัสดีครับแม่ นะครับวันนี้บอสบอยมาพาสวดมาพาสวดมนต์ เมนบอกพี่วิทย์มาหนามาสวดมนต์เมนบอก รอซื้อบัตรค่ะ อี พี ที่เจ็ดเราจะขายกัน เมื่อ เดี๋ยวถามพี่นิ้วให้ครับไม่น่าไม่น่าจะเกินวันจันทร์นะครับนะครับในส่วนของ อี พี ที่เจ็ด แชร์แล้วครับขอบคุณครับ นะครับสวัสดีแม่ปานีครับคอมเมนต์บ่คืนนี้ต้องต้องกดสติกเกอร์แม่เพชรลาครับเจตา อ่าแม่พันนีครับนะครับ คอมเมนต์บ่ขึ้นแม่ต้องกดสติกเกอร์หรือรูปหัวใจในไลฟ์สดก่อนนะครับเปิดการมองเห็นนะครับ แล้วก็กดแชร์น้ำเด้อแม่นะครับจะได้ดูกิจกรรมของน้องๆนะครับในบ้านพัก ในแต่ละมื้อนะอัปเดตที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อย พรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้ครับรอ อี พี เจ็ด น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ถ่ายถ่าจอบถ่าจอบพี่น้อง อี พี เจ็ด ขายตั๋วแล้วบอก บอกเรื่องนี้ ขายตั๋วแล้วบอก บาวนน อี พี เจ็ดจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวบาวนนสิบอกครับในอีส่วนของ อี พี ที่เจ็ดเดี๋ยวบาวนนถามพี่นิวครับสวัสดีแม่แสงจันทร์นะครับ บอยมาแล้ว
จ็อกเกอร์
เอาไปไว้ตอนไกลๆลูกไว้พุ่น มันสีหอน
ไล่ ไล่
ไล่ครับ <laughs> อ่ะ อี พี เจ็ดขายมือใด ได้ครับ แต่เปิดขายเสือแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมไปซื้อเสือด้วยครับ <laughs> บลู
ให้มันดูดีหน่อย ตรงนี้มันว่างอยู่นี่จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์